สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับในช่องคนจะรวยครับ ช่องที่ให้เกี่ยวกับแนวทางของฮานอยนะครับ และในวันนี้เราก็มาดูกันที่ผลการออกรางวัลของฮานอยก่อนนะครับ ผลการออกรางวัลของฮานอยประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษเลขที่เราให้ไว้นะครับ ก็คือ หกเก้า วิ่งสองนะครับ เลขท้ายสามตัวบนออกนะครับ แปด ห้า สอง ครับ ล่าง ห้า สี่ ครับ วิ่งเข้าบนนะครับ สอง และฮานอยปกติครับ เลขที่ให้ไว้คือ ห้า เจ็ด วิ่งสี่ ครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ สามตัวบน สาม เก้า ห้า ครับ ล่าง ศูนย์ สี่ ครับ สี่เข้านะครับ ห้าเข้าครับ ถ้า อันนี้ก็เรียกว่าเฉียดกันไปอีกนิดเดียวนะครับสำหรับเลข เข้า ตรงตรงสามตัวนะครับ แต่ว่าเลขเข้าสองตัวนี่เข้ากันตรงๆไปเลยนะครับ เพราะว่า เลขที่เราเราให้คู่เด่นในเมื่อวานนี้นะครับ เราให้เก้าห้าไว้ครับ ซึ่งเข้ากันไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับเลขเลขคู่เด่นนะครับ ต่อไปฮานอย วี ไอ พี ครับ เลขที่ให้ไว้คือ สอง สาม วิ่งเจ็ดนะครับ เลขที่ออกสามตัวบนนะครับ สอง แปด สาม ครับ ล่าง แปด สี่ ครับ สามเข้านะครับสำหรับ สองตัวบนนะครับ แล้วก็สองเข้าสำหรับเลขวิ่งบนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเฉียดกันไปสำหรับเลขคู่เด่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราให้เจ็ดสามไปนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ ครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันที่แนวทางของฮานอยนะครับ ประจำวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ก็ แปดทับแปด นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่เลข แนวทางฮานอยพิเศษกันก่อนเลยนะครับ เลขเด่นนะครับ สาม หก ครับ เลขวิ่งครับ ห้า ครับ ส่วนคู่เด่นของเรานะครับ หรือคู่มงคลจะมี สาม หก แปด สาม หก ศูนย์ และ หก ห้า ครับ ไปต่อกันเลยนะครับเอาละครับสำหรับตัวที่สองนะครับฮานอยปกติ เลขเด่นนะครับ สี่ เจ็ดครับ เลขวิ่ง เก้าครับ ส่วนคู่เด่นของเรานะครับ จะมี สอง เจ็ด สี่ หก สาม เก้า และเจ็ด ห้าครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะครับฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นของเราในงวดนี้สำหรับฮานอย วี ไอ พี ก็คือหก ห้าครับ ส่วนเลขวิ่งหนึ่งครับ คู่เด่นของเรานะครับจะมี ห้า หก หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ และศูนย์ สามครับ เลขแนวทางที่เราให้ไว้นะครับท่านสามารถนำไป เล่นได้ในสูตรหลายๆแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งสิบเก้าประตูนะครับ อย่างเลขเด่นบนอย่างเงี้ยนะครับสามารถนำไปวิ่งได้ทุกตัวนะครับหรือ เล่นคู่ตรงๆกันเลยก็ได้ครับ และนี่ก็เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบตัวไหนก็ลองตามกันไปดูนะครับตามไปแล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ และที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ